สวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า วันนี้ก็ขอนำเสนอนะครับ ก็เป็นบันทึกเกมนะครับ ที่ เล่นกระชับมิตรกันครับในช่วงปีใหม่นะครับ กับ อาจารย์เดที่บอวินนะครับ เป็นแผ่นนี้เป็นแผ่นที่2นะครับ ก็ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าโยงขวานะครับ เปิดเริ่มต้นด้วยเบี้ยคู่กลางนะครับ เจอกับปะทะกับม้าซ้ายครับอาจารย์เดก็เป็น ม้าซ้ายอาชีพครับ จะขึ้นหลังขึ้นก่อนก็คือม้าซ้ายนะครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าโยกขุนออกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ ก็สังสรรค์ครับก็มีการดื่มกันนะครับ ช่วงปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าจะทำยังไงต่อนะครับ คิดแล้วนะครับ จะโจมตีตรงกลางนะครับ ก็ ดันเรือขึ้นไปครับนะครับทำท่าเป็นจะซ้อนเรือนะครับดันเรือขึ้นไป นะครับ ดันเบี้ยมาแล้วก็ เอาเรือมาซ้อนครับนะครับ สีดำนะครับ ก็หลบขุนเข้าป้อมนะครับ หาที่ปลอดภัยอยู่ก่อนนะครับ จังหวะต่อไปนะครับ ก็จะบุกยังไงดีนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เห็นแต้มนะครับว่า จะปูสามเบี้ยขึ้นไปครับ เบี้ยที่อยู่หน้าขุนของเรานะครับ ของสีขาวนะครับ ดันขึ้นไป นะครับ คู่ต่อสู้ส่วนใหญ่ 80% ก็จะกินตัดเข้าในนะครับ กินตัดมาตรงหน้าโคนทำให้เบี้ยเราเป็นเบี้ยฟันหลอนะครับ คู่ต่อ ถ้าเราใช้ม้ากินหรือใช้เม็ดกินนะครับ ใช้ม้ากินเขาก็แทงเบี้ยไล่ครับ ก็ต้องใช้เม็ดกิน พอใช้เม็ดกินเสร็จปุ๊บเขาก็แทงเบี้ยไล่เม็ด ไก่เก้าฟ้าก็มีไอเดียนะครับ ที่จะแทงเม็ดสวนขึ้นไปนะครับ แทงใส่ม้าครับประมาณนี้ครับ ก็คร่าวๆครับ ก็ดันเบี้ยเปิดขึ้นไปครับ ปูสาม นะครับ หน้าคงหน้าขุนไม่ต้องเอากันแล้วนะครับ ระเบิดขึ้นไปเลย เรามาดูกันต่อว่าสีดำนะครับ อาจารย์เดของเรานะครับ ก็ อาจารย์เดสัตหีบครับตัดสินใจเอาเบี้ยกินตัดเข้าไปครับทำให้เบี้ยสีขาวเป็นฟันหลอนะครับ ไก่เก้าฟ้าใช้เม็ดกินขึ้นไปครับ 80-90% นะครับเนี่ยเม็ดขึ้นไปแล้วครับจะไล่หรือเปล่าครับไก่เก้าฟ้าก็ทำท่าจับให้ดูครับ อาจารย์เดไล่จริงๆ ไก่เก้าฟ้าก็สวนเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับ ก็มีไอเดียก็ต่อไปนะครับว่าถ้าคู่ต่อสู้ หนีม้านะครับ หนีม้าไก่เก้าฟ้าก็จะกินเบี้ยเม็ดกินขึ้นมานะครับ เม็ดของไก่เก้าฟ้าก็จะมีปัญหานะครับ ไก่เก้าฟ้าก็จะยกม้าขึ้นไปจับกินเม็ดนะครับ แล้วก็ปล่อยให้สีดำกินเม็ดนะครับ กินเม็ดก็ไปอยู่หน้าคนธรรมดาเรากินเม็ด แล้วก็ม้ากินเม็ดเข้าไปไล่เรือเรือมีปัญหาเรือหนี พอเรือหนีแล้วก็กินเบี้ยฟรีนะครับ ก็เป็นสเต็ปการคิดนะครับก็สองสามชั้นพอนะครับสองสามตาเดินนะครับ ให้ได้ทุกตาครับก็ถือว่าโอเคนะครับจังหวะนี้ อาจารย์เดย์ทำไงครับ สีดำครับคู่ต่อสู้ไก่เก้าฟ้าถอยม้าไปอยู่หลังขุนนะครับ ถอยม้าไปอยู่หลังขุนจังหวะนี้ก็เอาเบี้ยกินเม็ดกิน ยกม้าจับเม็ด เม็ดมีปัญหานะครับเพราะเม็ดขาดอยู่ก็กินเข้าไปหงายครับ อาจารย์เดย์ไม่คิดอะไรเลยครับใช้เม็ดกินเท่านั้นนะครับหนึ่งเดียวในโลกนะครับจังหวะนี้ไก่เก้าฟ้า คือคู่ต่อสู้ก็อาจจะคิดว่าเราต้องถอยเม็ดนะครับถอยเม็ด สีดำก็จะได้ทีเดินนะครับในการบุกดันตัวขึ้นมานะครับ จังหวะนี้ก็เป็นการตั้งรับในการสวนกลับนะครับยกม้าขึ้นไปจับนะครับอุ้ยนะครับก็ทำท่าชี้นะครับอุ้ยตกใจเม็ดขาดโอ้โหลืมเม็ดเลยนะครับประมาณนี้ครับก็เล่นก็มีการหยอกล้อกันนะครับมีการชี้การบอกกันครับนะครับ ก็เป็นอรรถรสในการเล่นนะครับ ในเกมจริงนะครับ ก็ไม่สามารถให้ได้ยินเสียงบรรยายตอนเล่นจริงๆได้นะครับเพราะว่าก็สังสรรค์ปีใหม่ก็มีการเปิดเพลงนะครับ ก็จะละเมิดลิขสิทธิ์นะครับก็ไม่สามารถที่จะ ให้ได้ยินเสียงได้นะครับ ก็เลยต้องมาบรรยายทีหลังนะครับก็ บอกเหตุการณ์ให้ฟังนะครับก็ขอประทานอภัยทุกท่านนะครับ ถ้ามีท่านใดอาจจะรำคาญนะครับ ชี้นิ้วชี้โบชี้เบนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ อาจารย์เดียวจะกินเม็ดหรือเปล่าครับไม่กินเม็ดครับเอาเบี้ยกินตัดเข้าใส่โคนนะครับถ้าเรากินเม็ดนะครับม้ากินเม็ดเราจะโดนกินโคนแล้วลุกนะครับ จะเกิดปัญหานะครับจังหวะนี้ดีที่สุดก็ใช้เบี้ยกินขึ้นไปครับ นะครับ ก็ยังมีปัญหาอยู่ครับเม็ดสองสี ดำยังมีปัญหาถ้าถอยเม็ดนะครับถอยเม็ดก็เราก็จะเอาเม็ด หรือเอาม้านะครับกินเบี้ยฟรีนะครับ อาจารย์เดย์ตัดสินใจนะครับสีดำตัดสินใจกินเม็ดเราก็กินเม็ดไล่เรือ ทำให้เรือนะครับก็พยายามเดินหาตาเดินที่ทำให้คู่ต่อสู้ของเราต้องแก้ไขนะครับตลอดเวลานะครับ ทีนี้เขาก็ต้องแก้ไขด้วยกัน ถ้าถอยเรือออกนะครับหนีเรือออกไปเลยนะครับทางด้านปีกข้างนะครับ ข้างไหนก็แล้วแต่นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็จะเอาเรือกินโคน2-1นะครับฟาดเข้าไปเลยนะครับ อาจารย์เดย์ตัดสินใจดันเรือขึ้นมา โดยมีม้าผูกอยู่นะครับ จังหวะนี้ดีที่สุดแล้วก็ กินเบี้ยนะครับเบี้ยที่อยู่ตรงหน้าโคนนะครับเบี้ยเดี่ยวตัวนี้นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าเราจะใช้ตัวไหนกินนะครับ กินและโจมตีต่อเนื่องนะครับก็ใช้ม้ากินครับ ม้ากินแล้วก็โจมตีโคนเพราะเราจะเอาม้ากินโคนโคนกินขึ้นมาเรือกิน2-1ครับนะครับ ดีที่สุดของดำก็น่าจะต้องใช้ขุนมาผูกนะครับ เราก็มาดูกันถ้าขุนมาผูกเราก็จะเอาม้าไปไล่เรือก็ประมาณนี้นะครับ ในเกมที่คิดนะครับ ที่ชี้ไปชี้มานะครับก็พยายามคำนวณตาเดินนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นวันที่31นะครับ ส่งท้ายปีนะครับ ก็เอาม้ากินขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ เราก็มาดูกันต่อว่า ดีที่สุดของสีดำนะครับ ถ้าดันโคนขึ้นมาเนี่ยมาค่อมม้า2ตัวเราก็จะเอาม้าไปลุกคาด ลุกกินเรือนะครับเห็นไหมครับจะมีตาอยู่นะครับ ดีที่สุดของสีดำนะครับก็ดันขุนขึ้นมานะครับมาผูกโคนนะครับ เรากินตัดเราก็ยังไม่ได้กำไรนะครับก็เท่ากับแลกตัวกันธรรมดาจังหวะนี้ก็ต้องโยกม้านะครับโยกม้าไปข้างม้านะครับ ที่ตำแหน่ง คอควาย6นะครับ จับกินเรือเรือไม่สามารถหนีไปได้นะครับก็ยกม้าขึ้นไปนะครับ ทำให้เรือของสีดำมีปัญหาอีกแล้วนะครับ เรือของไก่ก้าวฟ้าก็เป็นเรือ สไตล์ ของอาจารย์แจ็คนะครับอาจารย์แจ็คนครสวรรค์นะครับชอบซ้อนเรือในตำแหน่งนี้แล้วก็โจมตีจุดอ่อนนะครับ ก็ให้เครดิตอาจารย์แจ็คหน่อยนะครับ อาจารย์เดย์ไม่สนใจนะครับดันเบี้ยขึ้นไปแล้วก็กินเรือเรียบๆนะครับ จังหวะนี้นะครับ ก็มีแต้มนะครับ คือใช้ม้ากินโคนที่อยู่หลังขุนเนี่ย นะครับ แต่ด้วยความที่ ยังไงไม่รู้นะครับในเกมจริงนะครับไก่ก้าวฟ้าไม่ได้กินนะครับโอ้โหเสียดายมากครับแต้มนี้ถ้ากินไปแล้วนี่ถึงกับต้องจับกันเลยนะครับชนะกันไปเลยนะครับ ไก่ก้าวฟ้าก็ไม่รู้กินอะไรอยู่ครับก็มึนๆนิดนึงเหมือนกันนะครับมึนๆครับก็ จังหวะนี้ก็ยกม้าถอยกลับมาเฉยเลยนะครับ ในเกมจริงครับยกม้าถอยกลับมารุกนะครับแล้วก็แทงเบี้ยริมนะครับ นี่ครับ จังหวะนี้เสียดายนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับถ้าเมื่อกี้ถ้าเรากินโคนเนี่ยเราจะชนะขาดเลยนะครับกินม้าฟรีนะครับ ม้าแลกโคน แล้วก็ได้ม้าฟรี1ตัวเท่ากับโคนฟรี1ตัวนะครับ ถึงกับชนะเลยนะครับก็จริงๆแล้วก็ต้องคิดให้ละเอียดกว่านี้นะครับอย่าเลียนแบบไก่ก้าวฟ้านะครับ มีโอกาสทำได้เราต้องทำนะครับทำให้จบปิดเกมให้ไวนะครับ จังหวะนี้เราก็มาดูกันต่อครับนะครับเมื่อเกมไปแบบนี้แล้วนะครับก็ ต้องว่ากันไปครับนะครับกระดาน อาจจะเอียงๆนิดนึงนะครับเพราะช่วงที่ ไลฟ์อยู่นะครับ ก็ มีพี่เขาเดินมาโดนขาโต๊ะนิดนึงนะครับขาตั้งกล้องนะครับก็ทำให้กล้องเบี้ยวไปนิดนึงครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ กว่าจะมารู้อีกทีครับก็ไม่มีใครบรรยายนะครับก็ไม่มีใครดูหน้ากล้อง ก็เลยต้องเป็นแบบนี้นะครับ เราก็มาดูกันต่อว่าอาจารย์เดย์ตัดสินใจกินครับ กินมาเราก็คงต้องกินครับดีที่สุดครับ จะตั้งใจจริงๆแล้วเนี่ยต้องการให้เขาทิ่มสวนขึ้นมานะครับ เราจะได้ไหลโคนนะครับไหลโคนทางด้านขวามือเนี่ยที่ชี้อยู่จับตัวเนี้ยไหลโคนขึ้นไปนะครับ ก็มี พี่ชายสุดหล่อครับท่านมหาเทพก็มาชี้โบชี้เบนะครับมาช่วยนะครับมาช่วยฝั่งดำนะครับ ไม่มีใครช่วยไก่ก้าวฟ้าเลยนะครับ ไม่มีใครเข้าข้างเราเลยนะครับ ขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยนะครับจังหวะนี้ก็สีดำก็ยกม้าขึ้นมาจับกินเบี้ยนะครับเป็นการตอบโต้บ้างนะครับ กันเดียบอกว่าบุกเรามาเยอะแล้วนะครับไก่ก้าวฟ้าก็เลยยกม้าขึ้นไปจับกินโคนอีกนะทำให้โคนมีปัญหานะครับ ดูซิว่าแล้วก็ทิ้งเบี้ยริมไปเลยนะครับ จันเดชจะทำยังไงต่อยกม้าขึ้นมานะครับมาจับโคนแล้วก็ผูกโคนในตัวนะครับ ผูกโคน จังหวะนี้ถ้าเราม้ากินนะครับ ม้ากินโคนนะครับ ที่ตำแหน่งจอจาน6โคนกินขึ้นมานะครับเรือกินม้ากินได้กำไรครับก็เท่ากับเรือแรก2โคนนะครับเรือแรก2โคนก็ ว่ากันไปครับนะครับก็เอาเรือกินลุกก็ไป1ดอกบอกเพื่อนกันครับ แล้วเราก็มาดูตัวหมากกันนะครับว่าตัวหมากตอนนี้ก็ นับตัวหมากแล้วก็เรือสู้เรือ เบี้ยริมก็ตีว่าเสียนะครับเบี้ยเท่ากันนะครับ2โคนสู้ม้านะครับ2โคนสู้ม้า นี่ก็ลากเรือกลับมาผูกเบี้ยเราไม่ให้กินนะครับ เก็บไว้ก่อนครับนะครับ อย่าให้กินกันง่ายๆนะครับ อาจารย์เดโยกเรือออกมาทางด้านปีกข้างซ้ายของสีดำนะครับ เพื่อจะมากดนะครับกดโคนครับเราก็ดันโคนขึ้นไป นะครับ อาจารย์เดจะเอาเรือมาจับกินโคนหรือเปล่านะครับจับกินโคนแล้วก็ปักขึ้นไปไล่ม้านะครับ ดีหรือเปล่านะครับ ไม่จับครับ จับกินโคนเราอาจจะถอยโคนไปผูกก็ได้นะครับ ลากเรือมาสุดแบบนี้ถ้าเราดันโคนขึ้นไปไม่ดีครับเอาเรือมากดม้าดีกว่าครับทำให้ขุน ทำให้ม้าของสีดำมีปัญหานะครับ ดังนั้นก็เลยใช้ขุนขึ้นไปผูกเราก็ไหลโคนขึ้นไปนะครับ ที่โยกเรือมาในตำแหน่งนี้เพราะว่าเป็นการผูกเบี้ยริมครับห่วงเบี้ยนะครับ เพราะคู่ต่อสู้ของเรามีม้านะครับอาจจะลุกคงลุกคาดเราได้นะครับใช้ม้ามารุกในตำแหน่งนี้ มีม้าไปไล่เรือจับกินเบี้ย นะครับ ที่เราชี้นะครับชี้จังหวะนั้นก็คือเราดูว่าม้าเขาจะไปไหนได้มั่งนะครับ ก็ไก่เก้าฟ้าก็ยังไม่ได้เก่งมากนะครับ สามารถคิดในใจได้ 100% นะครับจังหวะนี้ก็ ยกขุนขึ้นไปนะครับ นะถ้าเรือมาลุกเนี่ย เราก็สามารถไหลขุนขึ้นไปนู้นวิ่งไปหาขุนทางด้านปีกขวานะครับ ก็มาดูกันต่อครับว่าสีดำจะทำยังไงในตำแหน่งนี้นะครับ จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับทางช่อง YouTube นะครับก็ดีนะครับหรือทางช่องทางอื่นทาง TikTok นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับทาง YouTube ถ้าถูกใจนะครับต้องการสนับสนุนไก่เก้าฟ้าก็กดตรงรูปหัวใจนะครับที่มีรูปตัว S อยู่ตรงกลางนะครับสนับสนุน โดเนทกันมาได้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับจังหวะนี้นะครับ จันเดก็ยกม้านะครับ จับกินเรือเรือหนีมาก็เอาเรือมารุกนะครับ ถ้ารุกแบบนี้ก็ ถ้าถอยหลังมาไล่เรือ จริงๆแล้ว ไล่เรือเรือต้องหนีนะครับถอยหลังกลับมาไล่เรือครับ ก็โดนจับกินเบี้ยริมนะครับเบี้ยริมเราให้ไหมนะครับ จังหวะนี้เราก็ดันโคนขึ้นไปตรงๆนะครับ เพื่อเป็นการเอาโคนนะครับมารุกผูกเบี้ยไว้นะครับแล้วโคนก็อยู่แถวๆหน้าขุนนะครับ อาจารย์เดไม่กินครับอาจารย์เด สีดำนะครับ คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าใช้เรือมารุกก่อกวนก่อนหนึ่งดอกนะครับ ถ้าลงมาเนี่ยนะครับลงมาเนี่ยคือไม่ดีเลยนะครับ ตัดสินใจขึ้นดีกว่าครับนะครับอย่างน้อยเราก็ไหลขึ้นไปด้านบนได้นะครับ โดนลุกอีกกินลุกนะครับก็หนีขึ้นไปไล่เรือครับได้จังหวะทีเดินอีกหนึ่งทีนะครับ เรือต้องลากหนีไปครับนะครับน่าจะลากไปสุดกระดานแล้วเราก็เอาโคนกลับมานะครับ แล้วก็เรือปักลุกเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับ เดี๋ยวเราจะไหลโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับอาจารย์เดย์พยายามปิ้นไม่อยากอยู่หน้าโคนนะครับ เราก็ดันโคนขึ้นไปตรงๆดันขึ้นไปตรงๆก็ดีนะครับ ที่แรกว่าจะ ไปเฉียงเฉียงเฉียงม้าเขาสามารถออกมาก่อกวนได้นะครับ เราก็ดันโคนขึ้นไปเรียบๆครับตรงๆครับทำให้ม้าของสีดำเนี่ย ถ้าจะเดินมาใช้งานก็ต้อง ลงไปสุดกระดานก่อนนะครับ เดินมาตาล่างจริงๆก็มีตาลุกครับเรามาดูว่าลุกมีลุกตาไหนบ้างนะครับ เราก็ไม่สนใจครับลุกหนึ่งดอกก็ไม่ว่ากันครับ ตอนนี้ก็เลยไก่เก้าฟ้าก็ชี้นะครับเป็นการแผนการครับก็เลยบอกว่าม้าขาดนะมาลุกแบบนี้ไม่ได้นะครับให้โอกาสนะครับอาจารย์เดย์ได้เอาม้ามาลุกอีกตาหนึ่งนะครับ ก็เป็นการเล่นแบบ สนุกสนานนะครับไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ครับ ไม่ใช่ว่าต้องจับตัววางตายนะครับเราก็เล่นสนุกสนานกันนะครับก็เป็นการแนะนำแต้มกันได้นะครับเพราะว่าในเกมนี้อาจารย์เดียก็สู้สุดๆครับ ก็มาในตำแหน่งนี้นะครับ สีดำนะครับก็จับม้ามานะครับเพื่อมาจับกินเบี้ยจะลุกกินโคนนะครับ จังหวะนี้เราลุกไปก่อนหนึ่งดอกนะครับ เดินยังไงครับ แล้วก็เอาโคนนะครับ เอาโคนลุกโอ้โหท่านมหาเทพอดรนทนไม่ไหวนะครับเราบอกว่าทำไมแบบนี้ลุกจนนะครับก็เลยเปลี่ยนให้อาจารย์เดียขยับไปตาโน้นนะครับก็เลยเรามาดูกันต่อครับมาดูกันว่า เหมือนกันเหมือนแพ้แล้วนะครับเหมือนก็เรามาดูว่าจะถอดแต้มยังไงครับที่จะอยู่ ให้ได้นานที่สุดนะครับ จังหวะนี้ ยอมให้กินเบี้ย เราดันโคนขึ้นไปเลยนะครับ ก็จะกินเบี้ยลุก แล้วก็หลบมาหลบหลบหลบตาไหนหลบจนกว่าจะไม่มีตาลุกเพราะมี จังหวะเข้าทำจนสองตานะครับก็เลยดันโคนขึ้นไปยอมเสียเบี้ยนะครับ ก็ดูว่าจะลุกแบบไหนนะครับ เราสามารถเอาโคนลุกจน แล้วก็เอาเรือลุกจนได้นะครับ ส่วนเบี้ยอยากกินก็ให้กินไปครับนะครับ เราก็ขยับดูที่ขยับมายังไง ขยับมาแบบนี้โดนลุกอีกนะครับ ถ้าขยับไปอยู่ข้างเรือ โดนเรือลุกอีกนะครับก็เลยขยับมาตรงนี้ดีกว่าถ้าเอาเรือมาลุกเราจะเอาโคนกิน อาจารย์เดจับนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับสีดำก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านและพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้านะครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีไว้ล่วงหน้านะครับสวัสดีครับ